เมตร ให้เต็มพื้นที่พอดีต้องใช้หญ้าทั้งหมดกี่แผ่น เราวาดก่อนเลย แสดงว่ากว้างกับยาวเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างก็คือห้า ยาวคือสิบสอง ต้องการปูหญ้าญี่ปุ่น อ่ะ เราหาหญ้าญี่ปุ่นก็คือขนาดเล็กกว่า มันเป็นเซนติเมตร ก็คือยี่สิบห้าเซน ตรงนี้เป็นยี่สิบห้า ตรงนี้เป็นห้าสิบ จะสังเกตว่าหน่วยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราต้องทำหน่วยให้เหมือนกันก่อน โดยการแปลงเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อน เราจะได้คิดง่ายๆ ที่ต้องแปลงแปลงเมตรเป็นเซนติเมตร เพราะว่า ถ้าเราแปลงหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่เนี่ย มันจะติดทศนิยม มันจะทำให้เราคิดเลขยากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีทำให้แปลงหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็ก แล้วมันจะไม่ติดทศนิยมค่ะ ตรงนี้ เหมือนเดิมเลยค่ะ จากร้อยเซนติเมตรเนี่ย มีค่าเท่ากับ อ่ะ ขอเขียนนี้ละกันหนึ่งเมตร มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ถ้าเราต้องการหาแปลงเมตรให้เป็นเซนติเมตร ก็คือสิบสองเมตรอะจะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือเอาสิบสองคูณหนึ่งร้อย จำไว้เสมอว่าฝั่งขวาคือสิ่งที่เราต้องการหา ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่โจทย์ให้มา เสร็จแล้วให้เอาซ้ายเนี่ยคูณกับฝั่งที่เขาให้มา เพื่อจะหาคำตอบของตรงนี้ ก็จะเป็นตัวนี้คูณกัน มีค่าออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย เซนติเมตร ต่อมาจาก ห้า เมตรเนี่ยจะมีเท่าไหร่ แล้วถ้า ห้า เมตรล่ะ ก็จะเท่ากับ ห้า คูณหนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เซนติเมตร เสร็จแล้วเราหาพื้นที่ของสนามหญ้าก่อน หาพื้นที่ของสนามหญ้า สูตรก็คือ กว้างคูณยาวเหมือนเดิมค่ะ กว้างของเราคือเท่าไหร่ กว้างของเราคือห้าร้อย ยาวก็คือพันสอง คิดเลขออกมา ไม่ต้องไปคิดศูนย์ เก็บศูนย์ไว้ก่อน เราเก็บศูนย์ไว้สี่ตัวใช่ไหม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราเก็บไว้ เอาสิบสองคูณห้าก่อน มีค่าเป็นหกสิบ เสร็จแล้วเราเก็บศูนย์ไว้กี่ตัว เราเก็บศูนย์ไว้สี่ตัว เราค่อยเติมศูนย์ต่อท้ายด้วยสี่ตัว แบบนี้ เป็นหกแสน ตารางเซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสอง ต่อมาเราหาของไอ้หญ้าที่เขาต้องการปูด้วย หาพื้นที่ของมันก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นกว้างคูณยาวเหมือนเดิมค่ะ กว้างคูณยาว กว้างก็คือ ยี่สิบห้าเซนติเมตร คูณกับห้าสิบ เหมือนเดิม เก็บศูนย์ไว้ที่ไว้เติมทีหลัง เอาห้าคูณยี่สิบห้าก่อน ห้าคูณยี่สิบห้ามีค่าเป็นห้าคูณห้า ยี่สิบห้า สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเราค่อยเติมศูนย์ต่อท้ายแบบนี้ เสร็จแล้ว ให้เอาทั้งหมดเนี่ย ตั้งตัวนี้หารกับตัวนี้ แล้วเราจะรู้ว่าเราควรใช้ ไอ้หญ้ากี่แผ่น เพราะฉะนั้น จะใช้หญ้าทั้งหมด ก็คือเอาหกแสน ตั้งหารด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ข้างล่างมีศูนย์หนึ่งตัว ถ้าตัดศูนย์ไปหนึ่งตัว ข้างบนก็ต้องตัดศูนย์หนึ่งตัวด้วย ทีเนี้ยมันจะเหลือแค่ตัวนี้ กับตัวนี้หารกัน ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์กับห้า ให้ใช้แม่ห้าหารก่อนอันดับแรก ก็จะเป็น ได้ยี่สิบห้า ตรงนี้ ห้าได้หกสิบ ก็คือห้าสิบสองได้หกสิบ แค่ตรงนี้นะ แล้วก็เติมศูนย์อีกกี่ตัว เท่านี้ ลงท้ายด้วยห้าและศูนย์ ใช้แม่ห้าตัดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง เติมศูนย์ข้างหลังกลายเป็นยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ศูนย์เหมือนเดิม ลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์ ใช้แม่ห้าตัดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นห้า หนึ่ง ห้า ขอขยับนิดนึงนะคะ มัน ห้า สี่ ยี่สิบ เหลือเศษสี่ ตรงนี้ มีศูนย์ข้างหลัง ก็จะเป็นห้า แปด สี่สิบ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบคือใช้ สี่ร้อยแปดสิบ แผ่นค่ะ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์กับห้า พยายามใช้แม่ห้าตัด จะได้ตัดทอนง่ายๆ ต่อมาข้อสิบเอ็ดค่ะ ผลบวกของลบยี่สิบห้ากับ ลบยี่สิบคือเท่าไหร่ ก็คือลบยี่สิบห้าบวกด้วยลบยี่สิบ สังเกตว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก แถมเครื่องหมายข้างหน้าตัวเลขของเราติดลบเหมือนกัน เอาตัวเลขมาบวกกัน แล้วใส่เครื่องหมายลบข้างหน้า ยี่สิบสี่บวกยี่สิบห้า ก็จะเป็นสี่สิบเก้า และเติมเครื่องหมายลบให้มัน เอ้ยต้องเป็นสี่สิบห้า เขียนเลขผิด อันนี้ยี่สิบ คำตอบคือลบสี่สิบห้าค่ะ เอายี่สิบห้าบวกยี่สิบได้เป็นสี่สิบห้าแล้วเติมเครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกันนะ ต่อมาข้อสิบสอง ผลบวกของลบยี่สิบสี่ บวกห้าสิบเก้า สังเกตว่าเครื่องหมายมันต่างกันก็คือข้างหน้าห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก ส่วนข้างหน้ายี่สิบสี่เนี่ยเป็นเครื่องหมายลบ ให้เอามาหักล้างกันก่อน เก็บลบเอาไว้ที่หลัง เอาห้าสิบเก้าลบด้วยยี่สิบสี่ ห้าเก้าลบยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ สามสิบห้าใช่ไหม ทีเนี้ยเครื่องหมายลบเนี่ย ที่ที่เคยบอกไว้ว่าให้อิงตามตัวเลขที่มากที่สุด ตอนเนี้ยถ้าเราไม่ได้ดูเครื่องหมายลบตรงเนี้ยยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่กับห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามันมากที่สุดใช่ไหม แสดงว่าให้เราตอบเครื่องหมายบวก แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นเลขอื่นคือยี่สิบสาม ให้ให้เราตอบเครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้ ให้อิงตามตัวเลขที่มากที่สุดแล้วตอบเครื่องหมายนั้น หน้าเลขข้างหน้า ต่อมาข้อสิบสาม ข้อสิบสามเป็นการหาจำนวนเต็มค่ะ แปดหารด้วยลบสอง ถ้าบวกหารลบ บวกหารลบจะมีค่าเป็นเท่ากับลบ เราคิดเครื่องหมายก่อนไว้ก่อนก็ได้ คำตอบต้องเป็นลบข้อไหนที่เป็นบวกเนี่ยตัดทิ้งได้เลย แล้วเราค่อยไปดูเครื่องหมายลบเอา ทีนี้การหารเนี่ยที่เคยบอกไปมันสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ พยายามเขียนในรูปเศษส่วนจะได้คิดง่ายๆ ก็จะเป็นแปดหารด้วยลบสอง คำตอบออกมาเป็นลบแน่นอนถูกไหม เพราะว่าบวกหารลบได้ลบ เสร็จแล้วใช้แม่สองตัดแปด สองคูณอะไรได้แปดก็คือสองหนึ่งสอง สองสี่แปด เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบสี่ค่ะ ต่อมาข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่จะเป็นเรื่องของเศษส่วน ส่วนที่แรงเงา ในเรื่องของเศษส่วนเนี่ย มันจะแบ่งส่วนทั้งหมด ก็เป็น อันนี้ อันเนี้ย เรามองเป็นวงกลมหนึ่งก้อนใช่ไหม ในวงกลมหนึ่งก้อนเนี่ย มันถูกตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้น เรามองเป็นเค้กก็ได้ มันถูกตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้น ทีเนี้ยแสดงว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือส่วนสี่แล้ว เพราะมันถูกแบ่งออกมาเป็นสี่ชิ้น แล้วมันแรงเงาสามส่วนก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ ส่วนที่แรงเงาเนี่ยมีทั้งหมดสามชิ้น คำตอบก็คือสามส่วนสี่ค่ะ สิบห้าข้อนี้เหมือนกับข้อสิบสี่เลย สี่เหลี่ยมมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมในสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สามแบบนี้ แสดงว่าคำว่าสามส่วนแน่นอนว่าตัวส่วนคือเศษสามส่วนสามถูกไหมตัวเศษให้ดูที่ว่าเขาแรงเงาที่ตรงไหนเขาแรงเงาตรงเนี้ยแค่หนึ่งส่วนคำตอบก็คือหนึ่งส่วนสามค่ะ ต่อมาข้อสิบหกข้อสิบหกตรงนี้ เขาให้เขียนสิบสองส่วนสี่สิบเนี่ยเป็นรูปทศนิยมได้เท่าไหร่ ก็คือสิบสองส่วนสี่สิบ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครแม่นสุดคูณให้ตัดเป็นทศนิยมได้เลยแต่ว่าให้แนะนำตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนโดยใช้แม่สองตัดก่อนก็ได้ถ้าเราไม่ค่อยแม่นสุดคูณลงท้ายด้วยสองและศูนย์ ให้ใช้แม่สองตัดก็คือเป็นจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่ทั้งเศษและส่วนให้ใช้แม่สองตัด สองหกสิบสอง สองสองสี่ แล้วก็สองศูนย์ได้ศูนย์ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกแล้วให้ใช้แม่สองตัดเหมือนเดิม สองสามหก สองหนึ่งสอง สองศูนย์ได้ศูนย์มันจะเป็น อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะมันตัดกันไม่ได้แล้วสามไม่มีอะไรหารกันได้สิบ เพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยมันคือสามส่วนสิบเสร็จแล้วเราจะเขียนเป็นทศนิยมเขียนเป็นทศนิยมจริงๆอ่ะให้ตัดแบบนี้ไปเลยเป็นทศนิยมก็คือใช้แม่สิบตัดได้เลยสิบหนึ่งสิบ สิบคูณอะไรได้สามมีไหมไม่มีก็คือใส่ศูนย์เข้าไปแล้วเติมจุดตรงนี้ มันเหลือเศษสาม เติมศูนย์ข้างหลังตรงนี้มันเหลือเศษสามใส่สามตรงนี้และสิบอะไรได้สามสิบก็คือสิบคูณสามได้สามสิบคำตอบข้อนี้คือ ศูนย์จุดสาม ค่ะ ต่อมาข้อสิบเจ็ด เลขยกกำลังของสองร้อยสิบหก คำว่าเลขยกกำลังมันจะอยู่ในรูปของ a กำลัง n แบบนี้ อันนี้ที่เป็น a กำลัง n แทน a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆ n เนี่ยก็คือจำนวนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปเลขอะไรอ่ะ เขาบอกว่าสองร้อยสิบหกเนี่ยมันจะเขียนเป็นอะไรที่กำลังแบบนี้ได้บ้าง วิธีการทำให้เราตั้งหารสั้น เอาสองร้อยสิบหกเนี่ยมาตั้งหารสั้น ลงท้ายด้วยเลขคู่ให้ใช้แม่สองค่ะ สองหารสองได้หนึ่ง สองหารหนึ่งไม่ได้ก็ใส่ศูนย์เข้าไป สองแปดสิบหก ลงท้ายเลขคู่อีกแล้วใช้แม่สอง สองห้าสิบแล้วก็สองสี่แปด ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกเหมือนกัน ใช้แม่สอง สอง สอง สี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าแม่นสุดคูณ เราก็จะรู้ว่าสามมันหารยี่สิบเจ็ดได้ก็คือสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เก้าก็คือสาม สาม เก้า แบบนี้ เสร็จแล้วเราจับคู่ค่ะ เพราะว่าคำว่าเลขยกกำลังเนี่ย มันจะต้องอยู่ในรูปของ สองกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา เป็นเลขตัวนั้น แล้วก็หรืออาจจะเป็นรูปเลขของสามกำลังเลขสักอย่างหนึ่งแล้วออกมาเป็นเลขตัวนั้น หรืออาจจะเป็นสี่ก็ได้ ห้า หกก็ได้ ทีเนี้ยเราจับคู่ มันมีทั้งหมดกี่ตัว หกตัวใช่ไหม แบ่งเป็นสองคูณสองคูณสอง แล้วก็สามคูณสามคูณสาม ให้เราจับสองคูณสามแบบนี้ สองคูณสามแบบนี้ แล้วก็สองคูณสามแบบนี้ มันจะกลายเป็นหกคูณหกคูณหก มันมีหกสามตัว เรายุบเป็นหกหนึ่งตัว และทั้งหมดกำลังสาม มีหกสามตัว เรายุบให้เหลือหกตัวเดียว และเขียนเป็นกำลังสาม หกกำลังสามหมายความว่ามันคือหกคูณกันสามครั้ง แต่เราเขียนออกมาเป็นเลขยกกำลังค่ะ ต่อมาข้อสิบแปด สิบสองล้าน เขาให้เขียนในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เขียนในรูปสัญกรณ์วิทย์ คำว่าสัญกรณ์วิทย์เนี่ย มันคือการคูณ มันคือการที่มันตัวเลขสักอย่างหนึ่งตรงนี้ คูณด้วยสิบกำลังอะไรก็ไม่รู้แหละ ตรงนี้ อันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าสัญกรณ์วิทย์ เราจะเปลี่ยนตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้ วิธีการเปลี่ยนเรานับศูนย์เลย เพราะว่าไอ้ศูนย์เนี่ยมันเกิดจากการคูณสิบ ศูนย์มีกี่ตัว ข้อนี้ ศูนย์มีหกตัว แสดงว่า มันคือสิบสองคูณสิบ ศูนย์มีหกตัวถูกไหม มัน อ๋อ อันนี้มันต้องเป็นทศนิยมด้วย ตรงนี้ต้องไม่เกินสิบนะ ตรงเนี้ย ไอ้เลขข้างหน้าตรงเนี้ย มันจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงเก้า ไม่เกินสิบ ถ้าเป็นสิบ ถ้าเลยเก้าปุ๊บ เลยเก้า ให้ทำเป็นทศนิยม เริ่มแรกให้เขียนอันนี้ก่อน มันคือสิบสองคูณสิบกำลังหกถูกไหม เพราะว่าศูนย์เรามีหกตัว ก็จะเป็นยุบเป็นสิบกำลังหกก่อน เสร็จแล้ว ให้นับจุด สิบสองเนี่ยทำเป็นทศนิยมโดยการนับจุดไปข้างหน้า ตอนเนี้ยมันคือ สิบสองจุดศูนย์ คูณสิบกำลังหก ถ้าเลื่อนจุดไปข้างหน้า มันจะเป็นการคูณสิบเข้ามาหนึ่งตัว มันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังเจ็ด ข้อนี้จะตอบเป็น ข้อกอไก่ค่ะ ต่อมาข้อสิบเก้า สิบเก้า เรื่องนี้จะเป็นในเรื่องของ อ่า พวกกำไรขาดทุนนะคะ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งลดราคาสินค้าทุกชนิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อรองเท้าได้ส่วนลด ได้ส่วนลด สี่ร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่ารองเท้าคู่นี้ติดป้ายราคาเต็มเท่าไหร่ เขาให้หา ราคารองเท้าราคา ราคาเต็มของรองเท้า วิธีทำตอนเนี้ย ไอ้ส่วนลดมันคือ สี่ร้อยห้าสิบ ถูกไหม ซึ่งไอ้การที่จะได้ส่วนลดเนี่ย มันเกิดจากเอาต้นทุนที่คูณกับไอ้เปอร์เซ็นต์ของการลดราคา ตรงนี้เราจะใช้เป็น สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ต้นทุนขอแทนเป็นตัว P นะ เสร็จแล้วส่วนลดมันต้องเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นสูตรมันจะเป็นตัวนี้ค่ะ ส่วนลดเท่ากับต้นทุน ที่คูณขอใช้วงเล็บแทนการคูณนะคะ คูณกับเปอร์เซ็นต์การลด ส่วนลดเขาให้มาแล้วคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต้นทุนขอแทนเป็นตัว P เขาต้องการหาว่าต้นทุนของเราคือเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะลดราคา เปอร์เซ็นต์การลดก็คือ สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย พยายามทำเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เป็นในรูปของเศษส่วน แบบนี้เสร็จแล้วเราแก้สมการหา P ค่ะ ถ้ามันหารอยู่ย้ายไปฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็นคูณ จะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คูณหนึ่งร้อย ตรงนี้ P คือ สามสิบ เราอย่าเพิ่งคูณกันก็ได้ ย้ายข้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตัด ตรงนี้ สามสิบ มันคูณอยู่กับ P ถ้ามันคูณอยู่ย้ายไปฝั่งซ้ายมือจะกลายเป็นหาร ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คูณหนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบ เท่ากับ P เสร็จแล้วเราค่อยตัดทอนเศษส่วนค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ตรงนี้ เสร็จแล้ว ลองเอาสามตัดกับ สี่ร้อยห้าสิบ ดูก่อน มันอาจจะตัดได้ก็ได้ หรือไม่ได้ก็ทำค่อยทำเป็นเศษส่วนทีหลัง ก็จะเป็น สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ถึงสี่ สาม ห้า สิบห้า เหลือศูนย์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่คูณกับสิบ เก็บศูนย์ไว้คิดที่หลัง มันจะเหลือแค่สิบห้าคูณหนึ่ง สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้า ศูนย์ที่เราเก็บไว้มีสองตัว เติมศูนย์ต่อท้ายสองตัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ข้อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขอข้ามนะคะ เรื่องนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ในเรื่องของการวัดขนาดพื้นที่กับสิ่งของ ขอมาที่ข้อ ยี่สิบสาม เลยนะคะ ยี่สิบสาม เขาให้หาว่า หนึ่งวาเนี่ยเท่ากับกี่เมตร โดยทั่วไปแล้วเนี่ย หนึ่งวา อันนี้ ถ้าเราจะจำไปสอบก็จำไปได้เลย หนึ่งวาเนี่ยมีค่าเท่ากับสองเมตรค่ะ คำตอบก็คือตอบงองูได้เลย หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร ต่อมาข้อ ยี่สิบสี่ เขาให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ด้านทั้งสองด้านเนี่ยมันจะเท่ากัน ตรงเนี้ยมันจะเท่ากันทุกด้าน ตรงนี้ก็สี่ ตรงนี้ก็สี่ หาพื้นที่สี่เหลี่ยม สูตรหาพื้นที่สี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านคูณกับด้าน ด้านของเราก็คือสี่ใช่ไหม แล้วก็คูณกับสี่ คำตอบเป็นสิบหก ตารางเซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสองค่ะ หรือก็คือข้อกอไก่ ข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ข้อนี้จะเป็นการหาขนาดของปริซึมลูกบาศก์เซนติเมตร เดี๋ยวขอวาดรูปสักครู่นะคะ อันนี้ ปริซึมก็คือมีตรงนี้ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้สามแล้วก็ห้า สูตรของการหาสูตรปริมาตรของปริซึมเนี่ย ให้ดูตรงนี้ก่อนค่ะ อันเนี้ยมันคือฐานสามเหลี่ยมนะ ทำไมถึงเป็นฐานสามเหลี่ยม เพราะว่าเขาจะอิงตามรูปแบบฐานของมัน จริงๆถ้าเรามองแบบเนี้ย เราจะคิดว่ามันคือฐานสี่สี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราคว่ำลงอ่ะ มันจะกลายเป็นฐานสามเหลี่ยม เพราะว่าความสูงของปริซึมเนี่ย มันต้องเท่ากันทุกทุกส่วนเลย มันเลยกลายเป็นฐานสามเหลี่ยม ซึ่งถ้าสูตรของปริมาตรปริซึมฐานสามเหลี่ยม จะใช้สูตรนี้ค่ะ ก็คือพื้นที่ฐาน คูณกับสูง พื้นที่ฐานของเรา ฐานของเราเป็นสามเหลี่ยม สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง แล้วก็คูณสูงของปีกซึมอีกทีหนึ่ง อันนี้ของสามเหลี่ยมนะ ฐานของสามเหลี่ยม ถ้าเรามองสามเหลี่ยมแบบนี้ อันเนี้ยคือสูงของมัน พื้นที่ฐานก็คือแปด สูงคือสาม ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปด แล้วก็คูณห้า สูงของปีซึม สูงของปีซึมตรงนี้ คือสามนะคะ อ๋อ ตรงนี้ต้องเป็นเลขสามโอเคสูงของพื้นที่สามเหลี่ยม คือสาม ส่วนสูงของปีซึมเนี่ยให้ดูตรงส่วนนี้ เรามองกับว่ามันคว่ำลง มองว่าแบบมันคว่ำลงแล้วมันจะเป็นรูปแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งสูงเนี่ยมันจะเท่ากัน สูงของมันก็คือห้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคูณด้วยห้า เสร็จแล้วเอาสองตัดแปด สองสี่แปด พยายามอย่าทำให้เป็นติดส่วน เราทำให้เป็นตัวเลขที่อยู่ตัวเศษ ตัวส่วนเนี่ยพยายามอย่าติดมัน แล้วเอาสี่คูณสามได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณห้า เอาสี่คูณสามได้สิบสองค่ะ สิบสองคูณห้าได้หกสิบ คำตอบก็คือหกสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือ ซี เอ็ม กำลังสาม ข้อนี้ตอบงองูค่ะ ต่อมาข้อยี่สิบหกจะเป็นในเรื่องของสถิติ จะแบ่งเป็นคะแนน แล้วก็จำนวนนักเรียน หนึ่งส่วนหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็สอง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ แล้วก็สิบ สี่เอ็ดถึงหกสิบ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ แปดคน แล้วก็แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย สามคน มาดูที่ข้อยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง กอไก่เขาบอกว่านักเรียนส่วนใหญ่ได้คะแนนในช่วง สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ จริงไหม อ่ะ แสดงว่าถูก กอไก่เนี่ยถูก เพราะว่าอะไร เขาถามข้อที่ไม่ถูกต้อง คนที่ได้คะแนนในช่วงเนี้ยมันมีมากที่สุด อันเนี้ยคือจำนวนนักเรียนที่ได้ในแต่ละช่วงของคะแนน แสดงว่ากอไก่ถูกต้อง ขอไข่ความกว้างของอันตภาคชั้น ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ จริงไหม ลองนับไปก็ได้ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ เนี่ย